ส่วนมากนะครับรักครั้งแรกของวัยรุ่นมักจะเกิดในช่วง เรียนหรือช่วงมัธยมตอนปลายช่วงเนี้ยครับ ส่วนมากถ้าเมื่อผิดหวังจากความรักแล้วก็จะรู้สึกเจ็บมากๆจนบางทีอาจจะมีข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ว่าคนนี้โดนอกหักแล้วถึงขั้นตรอมใจตายก็มีครับก็อยากจะถามว่ามีวิธีการอย่างไรครับทำให้เกิดปัญหาทั้งตนเองและสังคมน้อยที่สุดครับ
รักครั้งแรกๆเนี่ยในวัยเรียนเนี่ยมักมันจะจุดจบด้วยการจากกันน้องๆว่าจริงไหมครับ แต่เราก็ยังต้องรักอยู่จริงไหมครับในวัยเรียนเนี่ยโอกาสที่จะได้แต่งงานกันจริงๆที่เขาทำวิจัยเนี่ยนะครับ 5% ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้องๆต้องรักตัวเองให้มากที่สุดแล้วน้องๆเคยคิดถึงคนสองคนซึ่งรักน้องมากๆไหมคุณพ่อคุณแม่น้องเนี่ยนะ รักเรามากกว่าคนอื่นที่จะมารักเราไหมครับลองนึกดูสิครับ รักไหมครับตบมือคุณพ่อคุณแม่หน่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทำอะไรทั้งหลายนะคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ก่อนแล้วก็จะไม่เกิดปัญหาถ้ามองแล้วว่าจากใครไปสักคนหนึ่งโดยดีถึงเวลาเราก็จะกลับได้จริงไหมครับฉะนั้นขอให้ทุกคนนะครับจะจากใครไปเนี่ยจากกันดีๆอย่าทะเลาะถึงขั้นมองหน้ากันไม่ติดแล้วระยะหลังถ้าเป็นแบบนั้นในอนาคตอาจจะต้องอยู่คนเดียวจริงไหม
รักคืออะไร